มันไม่ต้องสต็อกของนะคะคุณลงทุนครั้งเดียวอะค่ะ แปดหมื่นห้าพัน เดือนหน้าคุณไม่ต้องลงแล้วนะคะ แปดหมื่นห้าพัน คุณขยายการตลาดอย่างเดียวคุณเรียนรู้กับครูคุณตั้งใจเรียนและคุณต้อง reset การเรียนเหมือน เหมือนเราเราไม่เคยฟังมาก่อนในทุกวันเอาให้ผลลัพธ์คุณแซงครูอะค่ะ คุณมีหน้าที่ทำให้แซงครูให้ได้ นะคะแล้วคุณเลิกฟังครูได้เลยนะคะระหว่างที่คุณกำลังเลิกฟังครูครูก็เปิดขับเศรษฐีขึ้นมาอีกค่ะขับเศรษฐีเนี่ยครูจะเอาไว้ train สำหรับคนที่สามารถพิชิตนะคะกำไรหลักแสนภายในหนึ่งอาทิตย์ คือต้องบอกว่าถ้าหนึ่งเดือนแสนเนี่ยโหเป็นร้อยคนนะคะไม่นับนะคะมันมัน basic ไปสำหรับการได้รู้จักครูสิตาถ้าคุณรู้จักครูสิตาคุณเสกเงิน แปดหมื่นห้าพัน ไม่ได้กลับไปตั้งใจเรียนใหม่ มหากรรมยี่สิบเอ็ดวัน กลับไปตั้งใจเรียนใหม่เรียนคัมภีร์เทวดาสร้างแค่ แปดหมื่นห้าพัน เสกไม่ได้ ถือว่าครูพูดเลยค่ะถ้าครูประเมินคุณนะคุณสอบตกนักกฎจักรวาลคุณแรงดึงดูดคุณไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยคุณแค่อยากแต่คุณไม่รับผิดชอบด้วยการตั้งใจเรียนตั้งใจทำจริงๆจริงๆแค่ แปดหมื่นห้าพัน มันน้อยมากค่ะถ้าคุณรู้จักครูสิตาเพราะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าร้อยละเก้าสิบครูสิตาชุบชีวิตคนจน ให้ขึ้นมารวยได้ทุกคน ทุกคนที่ได้เจอครูสิตาโคตรโชคดีค่ะทุกคน เสกหลักแสนกันนี่แค่หลีตาก็ได้แล้ว เมื่อก่อนค่ะเราเปิดบิลนะคะ Store Magic World Teacher สิตาเปิดบิล dealer กัน ห้าแสน หกแสนนะคะต่อบิลหนึ่งคนไม่มีทุน มาเรียนกับครูฟรีๆยังเสก ห้าแสน หกแสนได้เลยและปัจจุบันนะคะมันต่ำลงอะค่ะการลงทุนมันต่ำลงมันเหลือแค่ แปดหมื่นห้าพัน เองอะค่ะแต่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งโคตรเลยนะ คุณใช้ดีคุณกินดีคุณบอกต่อ คุณแนะนำสิ่งดีๆให้กับคนคุณจะแนะนำว่าเอ้ยขยายแฟรนไชส์กับครูสิตาคุณจะแนะนำว่ามาร่วมธุรกิจกับครูสิตาหรือคุณจะแนะนำว่ามาขายของกับครูสิตาก็ได้นะคะด้วยระบบที่ครูมั่นใจว่าเป็นเจ้าเดียวของโลกและในคอร์สผู้นำหลักล้านนะคะมันมี key สำคัญที่มันเฉพาะเจาะจงของ TSW ต่อให้แบรนด์อื่นเข้าไปเรียนถ้าเขาไม่มีระบบมันก็ไม่เหมือนกันหรือต่อให้มีระบบค่ะแต่จิตตั้งต้นของเจ้าของไม่เหมือนกันผลลัพธ์ก็ออกมาไม่เหมือนกันเราสร้างคนประสบความสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะผ่านระบบ TSW ของเราซึ่งเพิ่งเปิดมาเข้าอาทิตย์ที่ห้าเนาะ ได้ไหม
ได้
เข้าอาทิตย์ที่ห้าเองค่ะเราจ่ายกำไรให้กับตัวแทนนะรวมมูลค่ากว่าหกล้านบาท หกล้านบาทนะคะเพิ่งเปิดเองนะคะห้าสัปดาห์จ่ายหกล้านบาทมันก้าวกระโดด การจ่ายกำไรให้กับตัวแทนของเราอะค่ะตอนแรกอาทิตย์แรกเท่าไหร่นะคะพี่เฟิร์นสามแสนสี่แสนเนาะ
อืม
อาทิตย์แรกสามแสนสี่แสนอาทิตย์ที่สองน่าจะแปดแสนคือมันทบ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 ทุกรอบเลยอะ คือนั่นหมายความว่าอัตราการเติบโตของเรามันก้าวกระโดดแบบทวีคูณนะคะแบบยกกำลังอะเพราะอะไรคนถึงมีผลลัพธ์ยกกำลังเพราะคนที่มีผลลัพธ์ยกกำลังคือคนที่ตั้งใจเปลี่ยนชีวิตตั้งใจเรียนกับครูสิตาแบบหูไม่กระดิกตาไม่กระพริบอะเอาทุกเม็ดอะนึกออกปะ มันมีคนแบบครูอะคุณเป็นคนแบบครูสิตาไหมอะคุณเป็นคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบครูสิตาไหมคุณเป็นคนที่ไม่มีข้ออ้างเหมือนครูสิตาไหมคุณเป็นพร้อมเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้ตลอดเวลาแบบครูสิตาไหมคุณเป็นคนที่โหยหาความสำเร็จไหมคุณเป็นคนที่ขยันมากพอไหมคุณเป็นคนที่เอาการเอางานไหมคุณเป็นคนที่ทุ่มเทไหมถ้าคุณเป็นคุณก็คู่ควรอะคุณว่าการที่คุณตั้งหน้าตั้งตาทำ TSW อะค่ะ เดือนแรกคุณมีเงินล้านเลยจริงๆอะกับการลงทุนแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทคุณว่ามันคุ้มไหมคะ ถ้าคิดว่าคุ้มก็ทำด้วยกันไม่มีอะไรที่ที่คุณจะไม่มั่นใจ เลยในการที่คุณจะมาทำกับครู